Alright, alright, alright.
มังคุดโบราณ มังคุด ราชินีแห่งไม้ผล Queen of Fruit เป็นไม้ยืนต้นที่ให้ผลผลิตเป็นฤดูกาล อาจนับได้ว่าเป็นไม้คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราช จากการสืบค้นข้อมูลทางประวัติศาสตร์และการบอกกล่าวของผู้รู้ตำนานและลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของต้นมังคุด บ่งชี้ว่ามีอายุยาวนานจนต้องเรียกว่ามังคุดโบราณหลายร้อยปีที่ยังคงยืนต้นอย่างแข็งแรงสมบูรณ์และยังให้ผลผลิตดกเป็นปกติแถมมีรสชาติหวานอร่อยผิวเปลือกบางเนื้อสีขาวสดเมล็ดน้อยเป็นผลไม้ที่หารับประทานยาก ทางราชการกำลังเร่งรัดขึ้นทะเบียนมังคุดโบราณลานสกาเพื่อหามาอนุรักษ์รักษาและส่งเสริมให้เกิดการรักหวงแหนให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้และเชื่อมโยงกับการศึกษาดูงานและการท่องเที่ยวเกษตรสร้างรายได้เพิ่มให้กับชุมชนแห่งนี้ คุณนิพนธ์สุขสะอาดเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชให้ข้อมูลว่าในพื้นที่อำเภอลานสกาโดยเฉพาะตำบลลานสกาและตำบลขุนทะเลยังคงมีมังคุดโบราณยืนต้นอยู่เป็นจำนวนมากไม่น่าจะต่ำกว่า200ต้นกระจายอยู่ในหมู่บ้าน ชุมชน บ้านเกษตรกร วัดโรงเรียนและที่ต่างๆจากการบอกกล่าวและคาดคะเนอายุโดยอ้างอิงบริบทสิ่งแวดล้อมและประวัติศาสตร์ที่พอจะเทียบเคียงได้ไม่น่าจะต่ำกว่า300ปีโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดได้ร่วมกับเกษตรกรในชุมชนได้มีความคิดที่จะสำรวจมังคุดโบราณและจะทำทะเบียนประวัติไว้ให้ชัดเจน มีระบบการจัดเก็บอย่างดีมีการถ่ายภาพต้นมังคุดประวัติต้นมังคุดพิกัดที่ตั้งเพื่อจัดเก็บในระบบคอมพิวเตอร์และบันทึกในแผนที่ออนไลน์เพื่อการเผยแพร่สู่สากลต่อไป
การที่เราจะส่งเสริมให้คนรู้จักบริโภคมังคุดเนี่ยนะครับมังคุดโบราณเป็นมังคุดที่ให้ผลผลิต ที่ลูกไม่ใหญ่มากแต่ว่าเนื้อดีนะครับเปลือกบางกินอร่อยมาก ทีนี้พอความเป็นที่สุดของนครศรีธรรมราชส่วนหนึ่งก็คือเรามีมังคุดถ้าอายุประมาณ 500-600 ปีเนี่ย หลายคนมองไม่เห็นคุณค่าว่ามันก็คือต้นไม้ต้นหนึ่งแต่ผมมองว่านี่คือทรัพยากรทางการท่องเที่ยวที่ดีที่สุด ถ้าเรามี มังคุดโบราณที่เรารวมแล้วตอนนี้มีอยู่ประมาณ 300 ต้นที่ลันทกานะครับผมทำประวัติไว้หมดจับพิกัด GPS ตั้ง ทำประวัติเป็นว่าอยู่ที่ใครอะไรยังไงเนี่ยนะฮะแล้วก็เชื่อมโยงกับนักท่องเที่ยวนะครับ พอเวลาเราหน้าเทศกาลหรือหน้าท่องเที่ยวหรือคนจะมาพื้นที่เนี่ยเราบอกว่าไปกินมังคุดโบราณนะครับซึ่งเป็นของหายากนะฮะแล้วก็ไปชมวิถีธรรมชาติในลันสกาแล้วอาจจะไปปั่นจักรยานหรือว่าไปเดินชมสวนหรือว่าจะไปรถก็แล้วแต่นะครับแต่ว่า สิ่งที่เป็นมังคุดโบราณเนี่ยก็ถือว่าเป็นทรัพยากรทางการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งและก็เป็นผลผลิตทางการเกษตรที่เป็นหนึ่งในอัตลักษณ์ในหลาย สินค้าของตัวมังคุดของนครศรีธรรมราช
กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรสำนักงานเกษตรอำเภอลานสกา เกษตรกรภายใต้ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสผก.เกษตรกรเจ้าของต้นมังคุดโบราณ ผู้นำท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ และผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวชุมชน ท่องเที่ยวเกษตร ได้ดำเนินการสำรวจและขึ้นทะเบียนมังคุดโบราณอย่างจริงจัง สำนักงานเกษตรจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครศรีธรรมราชและอำเภอลานสกาจัดกิจกรรมปั่นตะลุยสวนลานสกา โดยนำนักปั่นและสื่อมวลชน ปั่นไปชิมผลผลิตมังคุด 300 ปี ที่วัดสรรเสริญหรือวัดสอตำบลขุนทะเลอำเภอลานสกา ปรากฏว่าผู้ที่ได้ชิมมังคุดทุกคนติดใจในรสชาติความอร่อยของมังคุดโบราณ
Okay, okay, okay.